สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้เป็นวันที่1กันยายนนะครับ2021เป็นวันแรกของเดือนนี้นะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เริ่มต้นวันใหม่ ในทุกวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ หัวข้อที่ผมอยากจะ หนุนใจนะครับในเช้าวันนี้นะครับคือฤทธิเดชแห่งพระโลหิตแห่งพระเมษโปดกนะครับซึ่งปรากฏในพระธรรมวิวรณ์ บทที่7นะครับข้อ9จนถึงข้อที่17นะครับ ผมอยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับให้พี่น้องฟังนะครับพระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่า หลังจากนั้นเมื่อข้าพเจ้ามองไปและตรงหน้าข้าพเจ้ามีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน จากชนทุกชาติทุกตระกูลทุกหมู่ชนและทุกภาษาสวมชุดสีขาวถือทางปาล์มยืนอยู่หน้าพระที่นั่งและต่อเบื้องพระพักตร์พระเมษโปดก และพวกเขาร้องเสียงดังว่าความรอดมาจากพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่ง และมาจากพระเมษโปดก ทูตสวรรค์ทั้งปวงซึ่งยืนอยู่รอบพระที่นั่ง รอบเหล่าผู้อาวุโสและสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้น หมอบกราบซบหน้าลงแทบพระที่นั่งนมัสการพระเจ้าร้องว่าอาเมน ขอให้คำสรรเสริญและพระสิริและปัญญาและคำขอบพระคุณและเกียรติและเดชานุภาพและกำลัง มีแด่พระเจ้าของเราสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน จากนั้นผู้อาวุโส ท่านหนึ่งถามข้าพเจ้าว่าคนเหล่านี้ที่ผู้สวมชุดสีขาวคือใครและพวกเขามาจากไหน ข้าพเจ้าตอบว่าท่านเจ้าข้าท่านย่อมทราบอยู่แล้ว และท่านพูดว่าคนเหล่านี้คือผู้มาจากความทุกข์ลำเค็ญครั้งใหญ่ พวกเขาได้ชำระล้างเสื้อผ้าของตนในพระโลหิตของพระเมษโปดกจนขาวสะอาดแล้ว เหตุฉะนั้นพวกเขาอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้าและรับใช้พระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนในพระวิหารของพระองค์และพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจะทรงกางเต็นท์ของพระองค์เหนือพวกเขา พวกเขาจะไม่หิวโหยอีกเลยพวกเขาจะไม่กระหายอีกแล้วทั้งดวงอาทิตย์และความร้อนแผดเผา จะไม่ทำร้ายพวกเขาอีกเลย ด้วยว่าพระเมษโปดกผู้ทรงอยู่กลางพระที่นั่งนั้นจะเป็นพระผู้เลี้ยงของเขาพระองค์จะทรงนำพวกเขาไปอย่างน้ำพุแห่งชีวิต และพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยด จากตาของเขา นี่คือพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับพระธรรมตอนนี้บทที่7นี้นะครับ อยู่ระหว่าง การที่จะ เปิดตรานะครับดวงที่6กับตราดวงที่7นะครับ อยู่ระหว่างนี้ ผู้เขียนคือยอห์นนะครับแล้วก็เป็น ทั้งพระธรรมวิวรณ์ทั้งหมดก็เป็นการเปิดเผย พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้กับยอห์นผู้เขียนเองถึง ภาพในอนาคต ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่จะเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้าในบทนี้ก็เป็นการยืนยันและเปิดเผยให้เราเห็นชัดเจนในอีกมุมหนึ่งว่า เมื่อเราเองในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในฐานะที่เป็นคริสเตียนเมื่อเราไปถึงบนสวรรค์แล้วจะมีลักษณะอย่างไงมีสภาพเป็นอย่างไรเราจะอยู่กันแบบไหน ก็เปิดเผยให้เราได้เห็นนะครับฉะนั้นหัวข้อในเช้าวันนี้นะครับ ผมให้หัวข้อว่าฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเมษโปดก นะครับ ยอห์นนะครับผู้เขียนชอบใช้คำว่าพระเมษโปดกด้วยนะครับในพระธรรมยอห์นเองก็ใช้คำนี้ ในวิวรณ์ก็ใช้คำนี้ พระเมษโปดก ก็หมายถึงลูกแกะนะครับลูกแกะ ในพระธรรมยอห์นใช้คำว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ก็หมายความว่าจงดูลูกแกะของพระเจ้าซึ่ง เป็น หมายถึงพระเยซูคริสต์นั่นเองถ้าจะพูดอีกคำหนึ่งก็คือ ฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับฉะนั้น ฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั้น ช่วยคุณและผมอย่างไร มันมีพระคุณใหญ่หลวงมีการช่วยกู้ที่ยิ่งใหญ่จากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จริงๆ พี่น้องครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในโลกของเราทุกวันนี้ได้รับผลกระทบจาก ความบาปตั้งแต่เริ่มแรกที่อาดัมเอวาไม่ได้เชื่อฟังและโดยผลของความบาปนี้ทำให้โลกของเราเสื่อมทำให้คนเสื่อมทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับผลกระทบไปหมด นะครับโรคร้ายต่างๆสิ่งเลวร้ายต่างๆการลบราฆ่าฟันขโมยโกหกทุกอย่างเราปฏิเสธไม่ได้แต่เราขอบคุณพระเจ้า ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ท่ามกลางความเลวร้ายเหล่านี้นะครับในโลกนี้ที่เรายืนอยู่ เราก็ยังมีพระคุณของพระเจ้าสำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้ช่วยกู้ได้ทรงไถ่เรา นะครับจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ตื่นเต้นนะครับอยากให้พี่น้องได้ดูว่าบนสวรรค์เนี่ย มันเต็มไปด้วยผู้คนแบบไหนกันแน่นะครับบนในพระที่นั่งของพระเจ้า ในข้อที่9นะครับ ยอห์นได้เห็นภาพนะครับที่บอกว่าหลังจากนั้นข้าพเจ้ามองไปและตรงหน้าข้าพเจ้ามีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน จาก ทุกชาติทุกตระกูล ทุกหมู่ชนและทุกภาษาสวมชุดสีขาวถือทางปาล์มยืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งและต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเมษโปดกเห็นไหมครับเป็นภาพที่ ผมเองอ่านแล้วโอ้โหชื่นชมยินดีดีใจมาก ทุกคนยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเมษโปดกก็คือ ยืนอยู่ต่อหน้าพระเยซู ผมเชื่อว่าเป็นวันที่ทุกคนก็ปรารถนาที่อยากจะอยู่ต่อหน้าพระเยซูแบบนั้น พี่น้องครับ ทุกชาติทุกภาษาทุกหมู่ชน นะครับทุกตระกูล นะครับไม่ว่าคุณและผมจะเป็นชาติภาษาไหนตระกูลไหนอยู่แห่งหนไหนนะครับทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ยอมรับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำเพื่อเราบนไม้กางเขนนั้นนะครับ ทุกคนก็ได้รับการอภัยโทษบาป โดยพระโลหิตของพระเยซูได้มีฤทธิ์อำนาจที่ชำระเรา ให้พ้นจากความผิดความบาปนะครับให้พ้นจากคำแช่งสาปทั้งหลายแหละ ฉะนั้นคุณและผมจึงเป็นคนที่ชอบธรรมนะครับโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างแท้จริงเป็นชัยชนะนะครับฉะนั้น พระคัมภีร์บอกว่าสวมชุดสีขาวก็คือหมายถึงคนที่ได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูสวมชุดสีขาวคือคนที่มีชัยชนะเหนือความบาปเหนือคำแช่งสาปเหนือโลกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าถือทางปาล์มยืนอยู่ นะครับบางฉบับก็บอกว่าถือใบตาล ซึ่งพี่น้องครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงเป็น ใบตาลหรือชุดสีขาวนั่นก็เป็นเครื่องยศของผู้ชนะ และเป็นชัยชนะอย่างชอบธรรม และคุณและผมนะครับ ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นฤทธิเดชของพระเมษโปดกหรือว่าฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงชำระเราแล้วได้ทรงช่วยกู้เรา ฉะนั้น เราไม่มีอะไรที่แบบจะต้องมา น้อยเนื้อต่ำใจหรือต้อง ฉันเป็นเผ่านั้นเผ่านี้หรือเป็นชาติโน้นชาตินี้ ทุกชาติทุกตระกูลทุกภาษาพระคัมภีร์บอกว่า ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าสวมชุด สีขาวอย่างผู้ชนะอันชอบธรรม นะครับและนี่คือภาพของคุณและผมสักวันหนึ่งเราจะไปอยู่ตรงนั้นโดยชุดสีขาวโดยชัยชนะ อย่างมีเกียรตินะครับต่อหน้าพระเยซูและพวกเขาร้องยังไงครับร้องในข้อที่10บอกว่าพวกเขาร้องเสียงดังว่าความรอดมาจากพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่งและมาจากพระเมษโปดกนี่เป็นความจริงพี่น้องที่เราเชื่อความรอดนะครับมาจาก เบื้องบนมาจากพระเมษโปดกเท่านั้น อันนี้คือความรอดที่แท้จริงนะพี่น้องเพราะพระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย นี่คือเป็นฤทธานุภาพ นะครับสำหรับเราที่เชื่อเรามองว่าเรื่องของพระเยซูคริสต์เรื่องของไม้กางเขนนั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้านะครับเหมือนที่พระธรรมโรม ได้บอกกับเราไว้ พี่น้องครับ ในข้อที่ 13-14 บอกว่าไงครับ จากนั้นผู้อาวุโสท่านหนึ่งถามข้าพเจ้าว่าคนเหล่านี้ ผู้สวมชุดสีขาวคือใครและพวกเขามาจากไหนข้อ 14 บอกว่าข้าพเจ้าตอบว่าท่านเจ้าข้าท่านย่อมทราบอยู่แล้วและท่านพูดว่าคนเหล่านี้คือผู้มาจากความทุกข์ลำเค็ญครั้งใหญ่พวกเขาได้ชำระเสื้อผ้าของตนในพระโลหิตของพระเมษโปดกจนเขาสะอาดแล้ว หมายความว่าไม่ว่าคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งของพระเยซูนะครับจะมาจากไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะ อยู่ในยุคที่มีความยากลำบากหรือเสียสละเพื่อพระเยซูยังไงก็แล้วแต่คนเหล่านั้น มีทุกรูปแบบนะครับที่ยืนอยู่แต่ทุกคนเหล่านั้นที่ยืนอยู่ก็คือคนเหล่านั้นที่ได้รับการชำระล้างเสื้อผ้าของตนก็หมายความว่าได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเมษโปดกของพระเยซูจนขาวสะอาดแล้ว นี่คือความจริงพี่น้องนี่คือฤทธิเดชแห่ง พระโลหิตของพระเยซูที่สามารถชำระ ความผิดความบาปของทุกคนที่เชื่อไม่ว่าจะเป็นชนชาติภาษาใดก็ตามอันนี้อย่างแรกนะครับ อย่างที่สองฤทธิเดชแห่ง พระเยซูคริสต์ฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเมษโปดกนี้ มีความสามารถยังไงอย่างที่สองคือนำเราทุกคน ที่เชื่อนะครับ พ้นจากความทุกข์ยากลำบากในโลกนี้ สู่ชีวิต ในสวรรค์ ที่งดงาม อย่างแท้จริงพี่น้องนี่คือผมเชื่อว่าเป็นชีวิตที่ทุกคนปรารถนาที่อยาก ไปอยู่ ที่สวรรค์เป็นบ้านที่สวยงามเป็นบ้านที่ทุกคนก็ปรารถนา นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่นะครับในโลกนี้ก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆเราก็ยังหนีไม่พ้นแต่เราก็มีพระเยซูคริสต์มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่พึ่งแต่ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็เปิดเผยว่า ในอนาคตเราสถานที่ที่ผู้เชื่อหรือคริสเตียนทุกคนจะไปนั้นเป็นมีสภาพอย่างไรและน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ ผมดูในข้อที่15เป็นต้นไปตรงนั้นพูดชัดเจนบอกว่าไงครับเหตุฉะนั้นพวกเขาอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้าและรับใช้พระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนในพระวิหารของพระองค์และพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจะทรงกางเต็นท์ของพระองค์เหนือพวกเขา นะครับข้อ16บอกว่าไงครับพวกเขาจะไม่หิวโหยอีกเลย นะครับพวกเขาจะไม่กระหายอีกเลย ทั้งดวงอาทิตย์และความร้อนแผดเผาจะไม่ทำร้ายพวกเขาอีกเลยโอ้โหขอบคุณพระเจ้า ที่บ้านปลายที่เราจะไปอยู่หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป มันเป็นที่ที่สวยงามมากที่นั่นจะไม่มีหิวโหยอีกเลยในโลกนี้อาจจะมีความหิวโหยอดอยากเกิดขึ้น แต่ที่นั่น ไม่มีความหิวโหยอีกเลยที่นั่นพวกเขาจะไม่กระหายอีกเลยเพราะว่า อิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ความร้อน ของดวงอาทิตย์นะครับก็จะไม่ทำร้ายพวกเขาอีกเลยโอ้โหผมชอบมากเลยนะ เราขณะที่อยู่บนโลกนี้รู้สึกว่าโลกของเราทุกวันนี้เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ทำให้ ผู้คนนะครับ อะไรครับผิวไหม้เกรียมได้เลยนะครับทุกวันนี้นะครับต้องหาครีมกันแดดมาทากันนะครับ ในบนสวรรค์นะครับก็ ความร้อนของดวงอาทิตย์จะไม่แผดเผาทำลายอีกนั่นหมายความว่านะครับ เราก็ไม่ต้องทาครีมกันแดดแล้วนะครับเพราะว่าความร้อนจะไม่ทำร้ายพวกเราอีกนะครับในฐานะที่เราเองเป็นคริสเตียนนะครับในข้อที่17บอกไงครับที่นี่บอกว่าด้วยว่าพระเมษโปดกผู้ทรงอยู่กลางพระที่นั่งนั้นจะเป็นพระผู้เลี้ยงของเขาและพระองค์จะทรงนำพวกเขาไปอย่างน้ำพุแห่งชีวิตโอ้โหขอบคุณพระเจ้า นะครับน้ำพุแห่งชีวิตที่ไม่มีวันที่จะหยุดไหล มันเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาและพระองค์เองจะเป็นผู้เลี้ยงเราอยู่ท่ามกลางเรา นะครับและ พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาโอ้โห ขอบคุณพระเจ้านั่นหมายความว่าจะไม่มีการเศร้าโศกเสียใจอีกต่อไป นะครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรา ทุกอย่างที่เราได้รับทุกอย่างที่พระวจนะของพระเจ้าได้พูดก็เกิดขึ้นโดยฤทธิเดชแห่งพระเมษโปดกหรือว่าฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นฉะนั้นในเช้าวันนี้ ผมขอหนุนใจพี่น้องให้ชื่นชมยินดีให้มีความหวัง สู้กับชีวิตนะครับเพราะว่าอนาคตของเรานั้นสดใสเหลือเกินอนาคตของเราที่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ นั้นเป็นที่ที่งดงามเหลือเกินเรามีความหวังนะครับเมื่อเรามองดูอนาคตความทุกข์ยากลำบากที่เราเผชิญก็เป็นสิ่งที่เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ทำให้เราได้เห็น ภาพ อนาคตของผู้เชื่อในแผ่นดินสวรรค์ว่าเป็นอย่างไรเราขอบคุณพระเจ้าที่บนแผ่นดินสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีจะไม่มีวันหิวโหยกระหายอีกเลยเราขอบคุณพระเจ้าที่บนแผ่นดินสวรรค์นั้นพระองค์จะอยู่ท่ามกลางเราและเป็นผู้เลี้ยงและพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่เช็ดน้ำตาทุกหยดให้กับเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ฤทธิเดชแห่งพระโลหิต ของพระเยซูคริสต์ที่ได้ช่วยเราพ้นจาก ความผิดความบาปและได้นำเราสู่ความชอบธรรมอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ทุกคนให้มีสันติสุขความรักความชื่นชมยินดีในพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรครับ